สวัสดีครับเช็คเสียงครับ มาไลฟ์สดกันต่อครับมาดูภาพบรรยากาศความการเตรียมความพร้อมครับ ของเพจอีจันและมูลนิธิเพจอีจันครับในการ เดบิวต์โครงการใหม่เฟสสามโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะยังมีอีจันครับ ขอเช็คเสียงสักครู่ สิบสามโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะยังมีอีจันครับ โอเค <coughs> อ๋อคอ คอจะแตก โอเคครับเสียงมาแล้วนะ อึ๊บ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 ขออีกที อึ๊บอ่ะ มันขึ้นแล้ว โอเคครับเราอยู่กันที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีครับท่งเสียเสียตึงอ่ะประมาณนี้ เรากำลังทำความสะอาดครับ พื้นที่เพื่อจะทำโครงการฮะเรามาดูกัน วันนี้เราจะ big cleaning ครับทั้งล้างทั้งขัดทั้งถู เคลียร์ออกขยะอะไรก็แล้วแต่รถที่จอดเราขอใช้พื้นที่เพื่อทำโครงการนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ครับเราก็จะมีพี่ๆอสนะครับมาช่วยเรามีพี่ๆทหารมาช่วยนะครับในการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆแล้ววันนี้ฮะเราจะทั้งล้างทั้งขัดทั้งถูบริเวณนี้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจสี่ร้อยเจ็ดสิบคนครับ เราอยู่กันที่หาดใหญ่ครับวันนี้เรามาทำความสะอาดครับ Big Cleaning ครับพื้นที่ที่เราจะทำโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันครับ สภาพที่เห็นก็จะเป็นเศษซากของ ขยะน้ำท่วมนะครับหลังคาเหล็ก อุปกรณ์ก่อสร้าง พื้นที่ตรงนี้แทบจะโดนน้ำท่วมถึงแบบถึงชั้นสองเลยนะเรียกได้ว่าสองเมตรอะจุดตรงนี้มีถึงแน่นอนฮะ ชั้นหนึ่งนี่คือมิดเลย <coughs> เมื่อเช้าเราขออนุญาตเคลียร์รถจักรยานยนต์นะครับซึ่งออกไปแทบจะหมดแล้วณจุดๆนี้ ที่เหลือก็จะเป็นตรงนี้นะครับพวกอุปกรณ์ก่อสร้างเดี๋ยวเราขอดูว่าเราจะใช้พื้นที่ยังไงเช้านี้เราบริหารโดยพี่อู๋นะครับ พี่อู๋จะมาคุม การทำความสะอาดที่นี่และพรุ่งนี้จะมีทีมของเราลงมาอีก พรุ่งนี้จะมีทีมอีจันตามมาสมทบนะครับอีกประมาณหกคนเป็นชาย เป็นชายหน้าหล่อตัดต่อเก่ง <laughs> มาช่วยผมแล้ววันนี้ผมอยู่คนเดียวเหงาๆหน่อย พี่อู๋ก็กำลังบริหารจัดการนะครับ มอบหมายหน้าที่ให้พี่ทหารและพี่ๆอสนะครับในการทำ เช้านี้อาจจะวุ่นหน่อยครับแต่เดี๋ยวเราจัดระบบสักวันสองวันก็น่าจะลงตัว ลูกเพจคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะเช้าๆแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราอยู่ที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับ ยังมาซับทุกข์ชาวหาดใหญ่กันต่อครับ น้ำท่วมที่หาดใหญ่ครั้งนี้มันท่วมเป็นบริเวณกว้างจริงๆและหนักจริงๆฮะ เราต้อง ระดมทั้งแรงกายแรงใจครับมาช่วยเดี๋ยวจะมีพี่ๆอสจากพะเยาพี่ๆอสจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนและพี่ๆอสจาก จังหวัดเชียงรายนะครับมาช่วยกันณจุดๆนี้ เนี่ยครับถามว่า ทำไมจะต้องโยกของออกเพราะว่า เราจะต้องใช้ เราจะต้องใช้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ในการ บริหารจัดการโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจัน เราจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยเนี่ยที่จะเห็นมันจะเป็นเศษซากน้ำท่วมนะ ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ได้แน่มันจะฝุ่นแล้วมันจะแบบไม่เรียบร้อยเราต้องทำความสะอาด นี่ครับกำลังวางแผนอยู่กับ
ตอนนี้มันมีวิธีไอ้อย่างเงี้ยเอาเอาพวกมาแซะดินใช่ ได้ไอ้จะไม่มี
พี่อูบอกว่าเดี๋ยวจะเอาพั่วมาแซะดินออกนะเนี่ยมันจะเป็นดินแตกๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องล้างต้องขัดกันวันนี้ พื้นที่ที่เราใช้ก็ใช้ทั้งบริเวณนี้เลย กว้างๆ เรามาช่วยเรามาซับน้ำตาชาวหาดใหญ่นะครับ วันนี้เริ่มเดบิวต์พื้นที่กันแล้วมา big cleaning ทำความสะอาดกันครับ ชาวหาดใหญ่สู้ๆนะ ต้องมีกำลังใจนะครับหมดตัวแต่อย่าหมดใจครับ เรากำลังทำโครงการหมดตัว ไม่หมดใจเพราะมีอีจันนะครับ อ๋อจุดนี้เราจะติด backdrop นะครับ ติด backdrop ตรงจุดนี้เป็นชื่อโครงการเลย และตรงนี้เราจะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ <coughs>
ร่วมกับอีจันร่วมกับใครต่อใครเขาว่า
ยังเข้าได้ไหมคะหาดใหญ่
ให้สูง
หาดใหญ่เข้ามาได้นะเหตุการณ์เริ่มปกติแล้วขยะก็เริ่มน้อยลงแต่ยังมีอยู่นะครับ ขยะตามข้างถนนก็ยังมีอยู่
ถึงไม่ถึงถึง
แม้กระทั่งบ้านเรือนก็ยังทำความสะอาดไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้นะ
งั้น งั้นเราก็ขยับนี่ไปไว้ลองไปไว้ดู มันจะได้ง่าย
โอเคเอาลงมาแล้วมันเบา อ่ะเสียบได้เลยแต่ว่า คันนี้ไอ้ตรงนู้นน่ะผมผมกลัวคนจะเป็นนั่นน่ะหรือว่าเรา ทำอย่าง
เช้านี้ขอเป็นขั้นตอนการวางแผนก่อนนะครับ แล้วพอวางแผนเสร็จเนี่ยพี่พีอส จาก ทั้งสามจังหวัดก็พร้อมรับคำสั่งนะครับ
เดี๋ยวต้องคุยกับแกให้เข้าใจแกงง
วางระบบเสร็จรับคำสั่งลุย วันนี้น่าจะทำความสะอาดเสร็จครับผมดูแล้วไม่ยากครับข้าวของพวกนี้ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่น่ายาก เพื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ พวกเราและพี่ๆอสพี่ๆทหาร เพจอีจันมูลนิธิเพจอีจันพร้อมช่วยเหลือครับพร้อมซับทุกพี่น้องชาวหาดใหญ่ ได้ยินเสียงกันชัดนะครับโอ้โห ยอดเยี่ยมค่ะโอ้ขอบคุณครับสุดยอดครับ ลูกเพจ ขอบคุณนะครับนี่ครับพี่ๆทหารก็ค่อยๆเคลียร์นะ รถแรงซะด้วย รถแรงซะด้วยพี่ๆมาจากไหนกันครับ
มาจากพันพัฒนาที่สี่ครับ
มาอ๋อ
ค่ายรัตนพล
ที่ช่วยเราอยู่ทุกวันนี้แหละใช่ไหมที่ที่
ที่เอสใช่ครับ
เอส ซีจีโอ้โหวันนี้มามาช่วยกันทำความสะอาดนะพี่
ที่เอสซีครับ ใช่ครับ ครับ
ค่อยๆเคลียร์ครับแป๊บเดียวพี่ๆเขาทำแป๊บเดียวแต่ตรงเนี้ยหายหมด วันนี้มากันกี่คนฮะ
มากัน สิบเอ็ดนายครับ
สิบเอ็ดนาย
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ลุยฮะ นี่ครับพี่ๆทหารจากพันพัฒนา พันพัฒนาหรือพลพัฒนา
พันพัฒนาที่สี่ครับ
พันพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพล
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทหารจากพันพัฒนาสี่ค่ายรัตนพลด้วยนะครับที่มาช่วยเราตั้งแต่ลงที่ เอส ซี จี เนาะเราเราพี่ๆเราได้พี่ๆทหารชุดนี้แหละมาช่วย แล้วก็ มาวันนี้ที่ เสียตึง ก็ได้พี่ๆทหารพี่ๆอสจากสามจังหวัดพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนนะคะ มาช่วยกัน แป๊บเดียวครับเรามีกำลังพลแล้วเหลือแค่วางแผนแป๊บเดียวครับ วางแผนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เอ่อ คุณพี่เศรษฐวุฒิครับบอกว่าตอนนี้คุณตันอิชิตันมีรถขนขยะและรถแมคโคร ประมาณสามสิบคันลองประสานดูอยู่ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่ อ๋อเราประสานกันอยู่แล้วครับเราประสานกันอย่างต่อเนื่องเราทำงาน ประสานกันอยู่นะครับกับทีมรถแบ็คโฮเก็บขยะของคุณตันนะครับทีมอาสาแบ็คโฮอิชิตันฮะ <coughs> เราประสานเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ วันนี้เราขอวางระบบตรงนี้สักครู่ครับ อาจจะดูวุ่นวายกันหน่อยเรามาไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศนะ กับการเคลียร์พื้นที่ครับ <coughs> เพื่อก้าวไปสู่โครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันฮะ <coughs> เสียงผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่ผมก็ยังสู้ เพราะหาดไหว หาดไหวอะไรล่ะหาดใหญ่ต้องไหว นี่ครับ ใช้ทั้งแรงกายแรงใจ ไม่มีแม้แต่เสียงบ่นครับ พี่ๆทหารจากพันพัฒนาค่ายรัตนพล เดี๋ยวเราจะล้างหมดเลยนะครับพวกคราบฝุ่นคราบอะไรพวกนี้ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะติด backdrop ใหญ่เลยนะ เป็นชื่อโครงการของ อีจันนะครับหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันตรงนี้เลย ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคขอบคุณครับ จริงๆทีมแมคโครเก็บขยะของคุณตันผมก็ไปลงพื้นที่ทำข่าวมาให้ลูกเพจได้เห็นกันแล้วนะทุกคนก็ขมักเขม้นคุณตันก็พร้อมสู้ครับพร้อมบอกกับทีม แมคโครอาสาทุกคนนะบอกว่า ให้ทำงานเหมือนทำให้บ้านแม่ยาย บอกอย่างนี้เลย จะได้ทำละเอียดทำสะอาด เหมือนทำให้บ้านแม่เมีย <laughs> ชาวบ้านเขาจะได้รักเขาจะได้หลงนะครับ สวัสดีสองร้อยสามสิบหก คนดูนะครับที่เข้ามาดูกันตรงนี้อุ้ยรักเพจอีจันมาก <laughs> ขอบคุณครับลูกเพจเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ หาดใหญ่ต้องกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะอ่าขอให้กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมและกลับมาสดใสกว่าเดิมนะครับ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเลยจริงๆครับเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้ แต่เมื่อมันเกิดแล้ว เราก็ต้องมาฟื้นฟูครับต้องอยู่ให้ไหวหมดตัวแต่อย่าหมดใจครับ รู้สึกว่าเสียงจากไมค์จะไม่เข้าเลยนะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ล็อกรถหรือยัง Test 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 เสียง test เสียง test เสียง โอเค วันนี้เรามาทำความสะอาดกันครับเรามาทำความสะอาดพร้อมที่จะเริ่มโครงการใหม่ครับที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ท่งเซียเซี่ยตึ้ง บอกได้คำเดียวเลยว่าสุดยอด <laughs> ใช่ครับทีมคุณตันเนี่ยคุณตัน บอกว่า ให้ทุกคน เก็บขยะทำความสะอาดให้เหมือนบ้านแม่ยาย สุดยอดไหมล่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนทำให้เรียบร้อยครับไม่ไม่ใช่ว่าพอคุณคุณตันเนี่ยจ้างทีมแมคโครมาแล้วแต่ละคนก็จะทำแบบพอเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปมันอาจจะไม่เรียบร้อยเนาะก็ขอให้ทุกคนทำให้เหมือนบ้านแม่ยายครับ เนี่ยที่เราเห็นด้านหน้านี้ยังมีขยะอยู่เลยนะซึ่งทีมแมคโครเก็บขยะของคุณตันเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่บริเวณนี้อะครับ เอ่อตั้งเป้าจุดให้เป็นวงกลมเล็กๆก่อนและขยายออกไปเขาเริ่มจากซอยแสงสีซอยสองและซอยสี่ครับ เมื่อคืน เขาดำเนินงานมาได้สองคืนแล้ว แล้วก็ หมดเกลี้ยงทั้งซอยเลยทั้งซอยสองและซอยสี่ครับ แต่วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ฮะ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีครับ ใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยเราจะใช้จุดนี้เป็นศูนย์บัญชาการนะครับ ในการทำโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันครับ เราจะทำหมดเลยล้างคราบฝุ่น จัดระเบียบติดป้ายไวนิล ปูแผ่นผ้าใบให้เรียบร้อยตั้งเต็นท์ตั้งจุดลงทะเบียน เราจะอัปเดตหน้างานกันเรื่อยๆเลยครับวันสองวันนี้ ว่าผ่านพ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ขยับไปมากน้อยแค่ไหน การดำเนินงานวันนี้เราจะมีพี่อู๋นะครับพี่อู๋แล้วก็พี่ปุ๋ย ที่มาอยู่กับเราตั้งแต่แรกๆเลย แล้ววันนี้ทีมบางส่วนของอีจันก็จะ ต้องกลับไปพักกันก่อนนะครับที่กรุงเทพโดยจะมีผมครับตู่ริ้วล้ออีจันยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่กับพี่อู๋ครับ ยังอยู่ซับทุกพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับรอนะครับรอโครงการนะครับ รอเพจอีจันนะครับ เราขอจัดการระเบียบทำความสะอาดสักครู่ก่อน ผมว่าสักประมาณสองวันก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับณจุดจุดนี้ พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยบอกขอบคุณเพจอีจันมากๆเลยค่ะขอบคุณครับเราเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจเนาะ เสียงดังดีครับรอฟังจากนครโอเคขอบคุณครับ โอ้ ตรงนี้เคลียร์ออกไปแล้ว ตรงกลางนี้เริ่มเคลียร์ออกไปแล้วครับบางส่วน แป๊บเดียวนะผมบอกแล้วแป๊บเดียวขอแค่มีคนมาวางระบบ มอบคำสั่ง แป๊บเดียวครับ พี่ๆเขาพร้อม ใช้แรงกายช่วยเหลือเราอยู่แล้ว พอเราเคลียร์ของออกไปได้เนี่ย ฉีดน้ำทำความสะอาดปุ๊บ เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นได้ครับซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าสภาพมันก็จะเป็นยังเป็นฝุ่นอยู่เนาะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกับโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันครับ เดี๋ยวผมถอดไมค์ออกก่อนนะสักครู่ไมค์มันรู้สึกว่าเสียงมันจะไม่เข้า ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรไม่เป็นไร เราใช้เนี่ยเสียงไม่แถวแล้ว ปึ๊บ ชัดไหมครับลูกเพจฮะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนทุกคนนะคะโอ้โหขอบคุณครับพี่สุ หน้างานตอนเช้านี้ก็จะประมาณนี้ครับเช้านี้เราเคลียร์จุดตรงกลางนี้ออกไปได้แล้ว แล้วเดี๋ยว นอกเหนือจากนี้เราจะมีการเคลียร์ตู้ที่ถูกจมน้ำนะครับจุดนี้ ก็จะเคลียร์ออกเดี๋ยวดูสถานที่ที่จะเอาพวกนี้ไปไว้นะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ เต็มพื้นที่เลยฮะ ใหญ่นะ แต่มันต้องเพียงพอครับ นอกจากนี้เราจะมีการกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยที่นิ้วผมชี้เนี่ย กางเต็นท์ออกไปอีก เพื่อที่ลูกเพจที่ลงทะเบียนแล้วนะครับที่เรามีการ survey สำรวจแล้ว ตรวจสอบแล้ว มาเนี่ยจะได้ต่อแถวกันไม่ร้อนนะครับ กับโครงการ โห ผมต้องบอกเลยนะการลงทะเบียนเนี่ย ที่ผ่านมาเมื่อวันที่หกที่เจ็ดเนี่ย ชาวหาดใหญ่มาลงทะเบียนกับอีจันเยอะมากเยอะสุดๆเลยเราเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อวันที่หกที่เจ็ดเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีการสำรวจครับ จะมีการโทรโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนและจะมีทีมทีมพวกผมเนี่ยแหละครับลงสำรวจแต่ละบ้านว่า เป็นยังไงบ้างสภาพบ้านชื่อตรงกับทะเบียนบ้านไหมมีบ้านเลขที่ไหม นะครับก็จะไปเก็บข้อมูลกัน แล้วก็จะก่อนวันที่จะ ให้มารับนะครับจะมีเจ้าหน้าที่โทรหา แจ้งวันและเวลาให้เข้ามานะครับก็พกบัตรประชาชนครับและอาจจะมีคูปองเนาะ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีรายละเอียดลึกๆแต่วันนี้เรามาดูพื้นที่การ ดำเนินโครงการกันก่อนเรามา big cleaning ครับทำความสะอาดกันก่อนฮะ ขออนุญาตเก็บไมค์สักครู่ครับใช้ไม่ได้ก็จะไม่ใช้มันละ โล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  เนี่ยพี่ปุ๋ยต้องกลับวันนี้นะแต่ตอนเช้านี้ ยังมาช่วยเรา ประสานกับพี่ๆอสอยู่นะครับ เขาต้องบิน สิบเอ็ดโมงนี้แล้วยังมาช่วยเราอยู่เลย สวัสดี คนดูสวัสดีคนดี ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนครับ เสียงผมอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะผมเจ็บคอเหลือเกินรู้สึกว่าใช้หลายวันมานี่ใช้เสียงเยอะมากฮะ นี่ครับเบื้องต้นเดี๋ยวจุดนี้เราจะย้ายหลังคาเมทัลชีทเนี่ยขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนนะครับและจะทำความสะอาดที่โคลนข้างล่างครับเมื่อสักครู่ที่เราเห็นน่ะมันจะเป็นเศษดินเศษทรายเนี่ยพี่ๆเขาแป๊บเดียวจริงๆผมบอกแล้วว่ามันแป๊บเดียวจริงๆ แป๊บเดียวเห็นไหมขุดดินแป๊บเดียวทำความสะอาดเราก็เก็บไปทิ้ง ตรงนี้เราเอาหลังคาเหล็กขึ้นปั้ง จุดนี้จะเป็นจุดที่ติดไวนิลชื่อโครงการนะครับจะเป็นไวนิลแผ่นใหญ่เลยติดตรงนี้เป็นไวนิลบังแดดด้วยเนาะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นแดดมันจะส่องเข้ามา เราอยู่กันที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีครับใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยหรือที่คนหาดใหญ่เขาเรียกกันว่าเสียตึงใช่ไหมครับ โอเค วันนี้เรายังไม่มีแจกนะเรามาทำความสะอาดครับ เราเข้ามาบิ๊กคลีนนิ่งกัน เดี๋ยวความคืบหน้าอัปเดตอย่างไรแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตไปดื่มน้ำพักคอกันก่อนขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวมารับชมกันใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ครับขอบคุณครับเพื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ ซับน้ำตาซับทุกข์ครับหมดตัวแต่อย่าหมดใจครับ รอติดตามโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันได้เลยครับ ขอบคุณครับ